กับข้าวมื้อแรกของเราครับ ที่เชียงดาวครับผม มื้อเย็นนะ สั่งเอาครับผม เพราะว่าร้านไม่มีเปิดแล้ว <laughs> เลยถามพี่ว่าไอ้นี่เปล่า ทำได้ป่ะครับบอกทำได้ โอเค จานละสามสิบห้าบาทถูกมาก รวมไข่ดาวด้วย ถามพี่ว่ารวมไข่ดาวนะครับบอกรวมแล้วครับ ที่มอทีเชียงดาวครับผม มาแล้วมาถึงแล้วครับผม ที่พักที่เราจะพักในค่ำคืนนี้ที่อำเภอเชียงดาวครับ ที่มอทีเชียงดาวครับผม นู่นทางนู้นเป็นดอยหลวงเชียงดาวครับ เป็นบ้านแฝดครับ แต่เราเลือกฝั่งด้านซ้ายมือ อันนี้ก็ราคาก็จะแพงขึ้นไป ส่วนถ้านอนเต็นท์นั่นนะฮะอยู่ด้านบนนู้น นอนเต็นท์ทางนู้น อันนี้จองมาคืนละเก้าร้อยบาทครับ มัดจำมาแล้วสี่ร้อยจ่ายเพิ่มอีกห้าร้อยบาท แล้วเดี๋ยวตอน กลางดึกเราจะไปแช่น้ำน้ำพุร้อนกัน ตรงนี้ครับ บ้านยางปู่โต๊ะ เป็น ชุมชนท่องเที่ยวโป่งน้ำร้อนบ้านยางปู่โต๊ะครับ เป็นรัฐวิสาหกิจครับผม บรรยากาศฟิลดีมากตรงนั้นก็เป็นลำธารเล็กๆ ตรงนี้มุมนี้ก็เห็นวิวดอยหลวงครับ แต่จะไม่ชัดเท่าไหร่ แต่คือเห็นเหมือนกัน ตรงนั้นมันจะโล่งกว่าฮะ ตรงลานกางเต็นท์ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าอยู่สูงกว่าก็จะ ก็จะเห็นชัดกว่าครับ แช่ได้หนึ่งชั่วโมงฟรีครับ แล้วก็อาหารเช้า นี่ครับบรรยากาศภายในห้องของเรา ห้องน้ำแอดมินหญิงอยู่ ตื่นเช้ามาก็จะเห็นวิวอย่างนี้ฮะ ร่มรื่นดีฮะ บรรยากาศดี เมื่อกี้มีน้องควาย แล้วก็มีไก่ด้วยครับผม นู่นอยู่ตรงนู้นครับ เมื่อกี้มีตรงนี้อยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง ไปเที่ยวเหอะ เดี๋ยวแก่ตายก่อนครับ เชียงดาวครับ จังหวัดเชียงใหม่ มาใช้ชี เอ่อ มาใช้ชีวิตสโลไลฟ์ที่นี่กันครับ กับข้าวมื้อแรกของเราครับ ที่เชียงดาวครับผม มื้อเย็นนะ อันนี้เป็นสั่งมาครับ ไม่ได้อยู่ใน อยู่ในรายการที่แบบว่าอยู่ในเหมือนเมนูอาหารเช้า แล้วมีมีเมนูอาหารเย็นฟรีฮะ แต่เป็นแบบว่าสั่งอะครับผม เพราะว่าร้านไม่มีเปิดแล้ว <laughs> เลยถามพี่ว่าไอ้นี่ป่ะ ทำได้ป่ะครับบอกทำได้ โอเค จานละสามห้าบาทถูกมาก รวมไข่ดาวด้วย ถามพี่ว่ารวมไข่ดาวนะครับบอกรวมแล้วครับ ที่มอทีเชียงดาวครับผม บรรยากาศดีครับ
อ้าวน่ากลัวมากเลยมันดึงมาไม่พอ เอามาวางไว้พอดีพอดึงมาชุ่มชุ่ม ใช้ปั๊มดึงอะ
เมื่อกี้เอาไปซื้อของมานะครับ ที่เนี่ยตลาดเนี่ยตรงเนี้ยไม่ไม่ใช่ตลาดเป็นร้านค้าชุมชนนะเนี่ยอยู่เนี่ยเลยไปเขามี
ไม่ใช่ตลาด
บี คิว ขายด้วยแต่ไม่ได้ซื้อพอดีเนี่ยชอบผมเป็นคนหนึ่งฮะแล้วก็ เนี่ย อันนี้ก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบซื้อของชาวบ้านเนาะช่วยเหลือชุมชนนะแต่จริงๆอ่ะ เป็นส่วนตัว <laughs> นิสัยส่วนตัวชอบอยู่แล้ว <laughs> เป็นคนชอบอย่างนี้อยู่แล้วครับทั้งคู่เลย นี่ก็เลยไปได้ของมาหลายอย่างนี่ทั้งหมดนี่ ลองทายดูซิกี่บาท เนี่ยดูเนี่ยอันใหญ่ๆเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยคงสามสิบสี่สิบแล้วเนาะ เนี่ยนี้นี่ทั้งหมดเนี่ยร้อยสิบบาทเองครับถือว่าถูกมากเนี่ยร้านค้าอยู่ใกล้ๆกับที่พักมอทีเชียงดาวเลยครับ เนี่ยถูกมากแล้วก็มีเมนูอะไรไก่ลืมผัว <laughs> ไม่ใช่เมนูเป็นอะไร เป็นของทานเล่นนะเนาะไก่ลืมผัวเอาบางทีอย่างเงี้ยเขาเหมือนว่า มันก็เป็นเหมือนไอ้เนี่ย เหมือนเอาอะไรนะ ข้าวเหนียวหมูอ่ะ
ไก่ อะไรไม่รู้ไก่ไก่หยองอะ
ข้าวเหนียวหมูหมูหยองอะไรมาเนี่ยฮะแต่นี่ก็เป็นไก่ลืมผัวไม่เคยไม่เคยเจอ <laughs> ไม่เคยเห็นแล้วก็มีอันนี้คืออะไรนะ ขนมเปี๊ยะไส้ไก่หยอง เออนี่ก็ไม่เคยเห็นนะเคยเห็นปะ เออคือแถวบ้านผมมันไม่มีไงผมก็เลยแปลก <laughs> อันนี้ก็เหมือนกัน แถวบ้านผมมันไม่มีไงผมก็แปลกของผมแหละแต่จริงผมชอบนะอะไรแปลกๆอย่างงี้เป็นคน เป็นคนพิสดารกันอยู่แล้ว เนี่ยแล้วก็เนี่ย เนี่ยขนมเนี่ย
ขนมโบราณสมัยก่อนแบบเนี้ย
เนี่ยโอ้โหยี่สิบบาทนี่มันไม่ใช่แบบว่า มันมีอากาศนะ ไม่มีแต่อากาศนะ
ขนมโบราณ
โอ้นี่เต็มนี่มีเยอะมากนะเต็มเลยอะ เนี่ยแล้วนี่ก็เหมือนกันเนี่ยไม่ได้แบบว่า มีแต่ลมอยู่ข้างใน เนี่ยเต็มเลยครับ เป็น มื้อเย็นคืนนี้ครับผมหลังจากทานข้าวมาแล้วไม่อิ่มครับ ก็เลยไปหาของกินแล้วกันก็เป็นการช่วยเหลือชุมชนนะครับ ไปเที่ยวเหอะเดี๋ยวแก่ตายก่อนครับ รีวิวขนมพื้นถิ่น ไม่ใช่พื้นถิ่นนะรีวิวขนมแถวๆนี้ครับ